โอ้ย เล่นเอา เสียเป๊ะปุยละ กูพลายกูพลาย
โยโย่อยู่นี่มาสอนนี่แม่ไม้นักล่านะกบนี่ไปได้ไปหาได้
ไป เอาไป
เลยนี่นะ
เอาเกมไม้ห้องเลยเด้อ เกมไม้ห้องเลยเด้อ
ตายตายตาย ยกยกยก
เกมไม้ห้องได้เกมไม้ห้องได้
เว้ย คอยขึ้น คอยขึ้นเลย
เอานี่บ่
ซ่อนไม้ไหมนะ
ซ่อนไม้เนี่ยโอ้ยหนักเลย
ซ่อนมาไหมนะโอ้ยเอาโยนโยนขึ้นเลยนะ
ย่อข้างดี เป็นคโลนะย่อข้างดี
ทางขวาด้วยทางโค้ง
ย่อเชื่อลูกมาดิ
สบายดีสบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กะค่อยได้เดินทาง หลายมื้อหลายวันจนได้มาฮอดบ้านแล้วก็พอดี บ้านนาปอดเฮาได้พากันย่อเสาประตูโขง ย่อเสาประตูโขงเพื่อจะอาณาเฮ็ดประตูโขงพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ้านเฮานี่ยังบ่มีอาณาประตูโขงเข้าวัดอานะประตูโขงเข้าวัดล่ะ พอดีเพิ่นพายแพร่ใหญ่กว้างเผยแพร่ใหญ่กว้าง อาณา ชาวบ้านบ้านเฮานี่มาย่อเสาประตูโขง เพิ่นเฮ็ดประตูโขงพี่น้องเอ้ย
ตาอย่าคู่ก่อน
ตอนเช้านี่พอดีเฮ้ยยาคู่สั่นเข้าเพิ่นอาณาสูดพี่เหลือแหละแล้วละกาพากันย่อเสาขึ้นพี่น้องเอ้ย ประตูโขงนี่มีสี่เสาได้ เพิ่นเฮ็ดสี่เสาหนึ่งเสา เสาที่หนึ่งนี่โซนนั้นอีกสองเสา เสาที่สองเสาที่สามเสาที่สี่อยู่ข้างกำแพงนี่ อันนี้คือเสาที่สี่
เขาจะโกงกันไหมตัวนั้นนะ
จะข้าน หนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> เบา หกข้านพี่น้องเอ้ย ใช้แรงงาน หลายเติบ น้ำหนักในฮอดบ่ต้น มีฮอดบ่ เอาเลยมีว่าปักเยอะนะ ทอเลอร์นี่นะคิดว่า500ฮอดบ่
มาแล้วเอาไปโยกเข้าฟ้ามานี่ ระวังมันกระลิงได้มันกระลิงได้ เนี่ยยามาแล้วไปเอาหุ่นมานี่ ยัง เขามา เพิ่น
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสิกลยนังมัตเตกลยนังพุทธวัตตัง เท ทัง ปะกาติตโนกัสสะละสนังกโลมา
ยายมีได้บ่ เอาดึงบ่นี่
โอ้ยเขาเป่าแล้วเขาเป่าแล้ว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม สุดยอดแล้ว
สำเพ็จมานะงูกินห่างพี่น้องเออ <laughs> บางผู้จับเสื้อ โหอ้อยก็ห่างก็อ้อยไปน้ำ <laughs> เอา ก่อนจะย่อกะมีน้ำอบน้ำหอมนะ เยอะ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 เอาขึ้นแล้วพี่น้องเอ้ย ใจเอาลงหลุมใจเอาลงหลุม พอดีเอาเสาต้นที่หนึ่งขึ้นได้แล้วแล้วพี่น้องก็ ยังท่านได้โต๊ะใจเพราะว่าโต๊ะใจเพื่อมันนาแข็งแห้งก้อนบ่เพื่อมันเนิงซ้ายเนิงขวาเนิงหน้าเนิงหลัง เพื่อมันเทงๆฮะนะว่าแล้วก็ ยกเสาเดียวมันนามันได้โต๊ะไม้ใจไม้ขำนะว่าแล้วก็ไม้ขำไทยบ้านนาค่อยเอิ้นละไม้ใจ โต๊ะใจไม้ใจโต๊ะเล็กตะปูเสื้อไม้ขำไม้ใจ อันนี้คือนาประตูโขงทางเข้าวัดบ้านนาปอดเมืองอัศพรแขวงสะหวันนะเขตบ้านค่อยเองพี่น้องเอ้ย หลังจากเดินทางมาแต่ภาคเหนือแล้วก็ มาฮอดบ้านแล้วก็พอดีเพิ่นนะ เห็นนาเพิ่นประกาศเสื้อทรโขงได้มือเสานี่เพิ่นประกาศเสื้อปักเลอนะ เพิ่นนะชาวบ้านบ้านเฮา มาอันนายกเสาประตูโขง เพิ่นเผยแพร่ใหญ่กว้าง แห่งงาน นั่นชาวบ้านบ้านเฮานี่แหละปกติกะ บ้านเฮานี่มียกมีย่อแบบนี้กะมีการสามัคคีกันตลอดได้ เพราะว่ามันหนักแบบนี้นะ ถ้าว่าสิเฮออันน่ะรถเคนยกบ่มันบ่มีพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านเฮานะ ยกรถเคนรถอันนั้นยกนะมีแต่อันน่ะอาศัยแรงงานนี่แหละ ใส่วิธียกแบบอันน่ะสมัยโบราณ ต่อใจ มีหลักอันหางห้าหลักหางห้าก็คือหลักเสาเทมนะเสาเอาขึ้นก้อนแล้วเฮ้ยมันมีอันไม้พาดอยู่เทิงนะเพิ่นฮ้องหลักหางห้า แล้วก็มีหลักใจยกขึ้นไป น้ำหนักของเสานี่ก็น่าจะถึง500กิโล500หา700กิโลพุ่นละ ความสูงนี่ก็เพิ่นว่า5เมตร5เมตรบ่ลง5เมตร ย่อนี่ก็ย่อแต่เช้าได้ย่อตอนเช้าหลังจากอันนา ยาคู่เพิ่นอันนาสั่น อันนะ สั่นจังหันนะพี่น้องเอ้ย หางจังหันหางจังหันแล้วแล้วก็เพิ่นอันน่ะมาสูดเสาแล้วก็พากันย่อขึ้น ในสางผู้อันน่ะเฮ็ดประตูโขงนี่ก็อันน่ะเพิ่นก็อยู่ในบ้านนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็อยู่ในบ้านนี้ ในสางอันน่ะหลังจากอันน่ะแต่เฮาย่อแล้วก็เฮือในสางเพิ่นอันน่ะเฮ็ดต่อ เพราะว่าเพิ่นย่อบ่ได้เด้ เสาเยอะระดับนี้นะ ต้องอาศัยอันน่ะแรงงานบ้านเฮานี่แหละ ซอยเดียว บ้านนาปอดมี2วัดเด้พี่น้องเอ้ยวัดบัตเตอร์วัดบ้านเนอ วัดนี้ก็มีหลังเฮิรนอยู่ประมาณ100กว่าหลังคาเฮิรน120 120ปลายนี่แหละ แล้วก็วัดบ้านเนอก็100กว่าหลังคาเฮิรนคือกันพี่น้องเอ้ย คงเฮนนะคงเฮนขั้นกลางเคิงแล้วเป็นบ้านเตอร์บ้านเนอ บ้านนาปอดนี่ก็200กว่าหลังคาเฮิรนโล่มหมดนะทางบ้านเตอร์บ้านเนอนะ200กว่าหลังคาเฮิรน เพิ่นสูตรแล้วได้ <laughs> เอายกเดิง เอาไม้หังห้าบ่ได้ต่อใจ เอาต่อใจต่อใจ เอาต่อใจซื้อแล้วก็ยกใบบัดนี้
ปล่อยเชือกก่อนนะ ปล่อยเชือกลงแม่ลงปล่อยเชือกลงแม่ ตัวนั้นดิ เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อทางนั้นเด้อเจ้า ไปอยู่เสียกันเด้อยู่คนนะฮะ อยู่คนไว้เลย อยู่คนคนเอาไว้
เอาคืนนี้ละเสาร์ที่สองพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามื้อกี้นี้ลืมต่อใจ อันน่ะเพิ่นอันน่ะเพิ่นต่อใจต่อใจก็เฮ็ดอันน่ะไม่
หยุดหยุดหยุด
<laughs>
เสาลง เสาฉันลงหลุม นั่นมันเสาลงหลุม คนพอได้เวลาคนเฮาอยู่
เอาขึ้นแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยสองเสาที่สอง เอาขึ้นแล้ววันนี้ยังเหลือนาสองเสา สองเสาทางตะเวนตก เสาทางเหนือแล้วก็เสาทางเตอ เสาคูนะเพชรเสาคูทางเตอกับเสาคูพอดีทั้งหมดมีสี่เสา อันนี้เสาที่สามกำลังย่อมากพี่น้องเอ้ย เสาที่สามทางทิศเหนือ เบิงตะเวนตก
เอาอ้อได้ไหมอันนี้ เอาอ้อย่าอีแหละ
หาไม้ห้อง หาไม้ห้องเลยย่อหาไม้ห้อง เปิดเข้าอีแหละนี่ เปิดเข้าอยู่โคตรเลย เข้าอีแหละ จะมีย่อก็นอนตะเฮินไปเลยบ่ ตัวใจหมดละย่อย่อ
เปิดเข้าเขาบอกเลย
เฮ้ย เปิด ได้บ่ ได้นะ คือได้ มันเฮ็ดไปไม่ได้ นี่ไล่เฮ็ดมีสมพ่อเว้า พ่อเว้ามีสมเฮ็ด
เจ็บเอวเลยเจ้า
มา โอ้เป็นน้ำเซอร์ได้เป็นน้ำเซอร์เป็นน้ำเซอร์
เพลงได้ทางหน้า อยู่มาอยู่มา
พรเซอร์เด้ อย่านเซอร์น้อยหนึ่ง
ใจนะอยู่ขึ้นมา
ป้าเมื่อเสาเทงนี่นะป้าเมื่อมาผมด้วย
ป้าเมื่อใจเฮ้ย ไม่ได้ฆ่าได้โอ้ย ฆ่าครับ ไม่ได้ฆ่านะ
ก็ตัวมินู ไป เพลง
ยังได้ไหม
ไปเลยอยู่ไป
แล้วใจถอดขึ้นนี่ใจนะ
เนื้อมันจำฟัน
อ๋อ เสาที่สี่เสาที่สี่มาแล้วได้หามถอยหลังมาเนี่ย <laughs> นักแล้วหามถอยหลัง
ยึกมันสุดมัน
มันนะมันขมั่งกับอันน่ะกองดินแฮ ที่จะเอามาเกมก่อสร้างนี่ละพี่น้องเอ้ย
เอาน้องเพชรนู่ โตเนี่ยโตเต่งลงเอาเต่งเยอะผมเต่งเขากลับไหมอยู่ กับหำได้ไหม เจ้าของไฟจะลงแล้วบัดนี้ เอาไปผู้ยิงตีโทละ ตามลงตามลง ไป ไปไป
เอาอีประมาณ30 เซนเด้อ
เอา
เอาอีน้อยหนึ่ง ทอดละ
โอ๊ยไม่
ฮ่าฮ่า
เขาโคตรเขินมันชอดหรอ พ่อ
เอาเสาที่สี่กา เสาที่สี่กาอันน่ะเกมยก แล้วก็เป็นเสาสุดท้ายพี่น้องอันนี้ ขึ้นละขึ้นละ อันนี้คือผู้ดึง มีผู้ดึงได้ สายไฟ ไม่แมนไม่แมน
ปั๊มมาพี่ด้วยกันว่าซื้อพี่สายไฟเลยนะเด้อ ปั๊มก็ได้มันเดินไปคือคนละ
จ่ายจ่ายจ่าย ไปน้ำใสอะนะไปน้ำเสื้อ โอ้ยจ่ายรถจ่ายรถ
เอาปั๊มขึ้นดูนะ
เอาใกล้ฉี่แล้วแล้วพี่น้องเลย เสาที่ซี่ขึ้นละเสาที่ซี่ขึ้นละ
โอ้ยอย่าลุ้นนะนี่ก็
เอามีเลิก
อย่าฟ้าว ใจเย็นๆ ใจหลุดไม้อันนะไม้ยูขึ้นไปนะพี่น้องอะ ไม้ใจหลุด ไม้พัดดอเด้ เวลาต่อเล็กตะปูแล้วมันบ่ดูดเล็กตะปูนะเสานี่นะมันเสาดอเด้ มัน
เอาเจ้าที่ปั๊มขึ้นมาเพ่ เอาขึ้น ขึ้นจะเลยเฮ้ยแล้ว เยอะเยอะ โอเคเลยนะ เอาห้ามกี่น้ำ โยนมาโยนมาเอาเชือกห้าม เอาห้ามไปวันนี้ญาติเรา น้ำ ไป ไป เยี่ยม
เทงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เสาที่สี่แล้วแล้วเนาะ <laughs> จับแต่ซื้อบ่ดึงเด้อซื้อนะ เอาพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ พิธีย่อเสา ประตูโขงของวัดบ้านนาปอด เมืองอาดสะพอนแขวงสะหวันนะเขต ตัวนี้ก็ได้ย่อขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยได้อาณาได้ประตูโขงทางเข้าวัดและบัดนี้พี่น้องเอ้ยเพราะว่าตะกี้อาณา บ้านไทคอยนี้ล่ะบ่มีประตูโขงนั่นน่ะเข้าวัดนะทางเข้าวัดแต่ว่ากำแพงวัดนี่ก็ อันน่ะแล้วอ้อมแล้วยังเหลือแต่ประตูโขงปีนี้เพิ่นได้สร้างประตูโขงทางเข้าวัด ความสูงนี่ก็สูงสมควรได้5เมตร5เมตรนี่ก็ รถนี่สามารถนาแล่นได้สบายพี่น้องเข้าออกเข้าออกได้สบาย โอเคสำหรับคลิปนี้นี่ขอฝากไว้ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าไทบ้านบ้านเฮานี่ก็ แยกย้ายกันไปหากินข้าวกินน้ำได้ลงมาแต่เช้าพู้นเด้พากันหากินข้าวกินน้ำยังเหลือแต่นายช้างเพิ่นก็ไปหากินข้าวกินน้ำคือกันนั่นแหละหากินข้าวกินน้ำแล้วก็มาเฮ็ดเวต่อ ก่อสร้างประตูโขงนี่ล่ะ เอาขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อขอขอบเจอหลายๆที่ชมแต่ต้นจนจบขอขอบเจอพี่น้องเอ้ย